สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับก็สำหรับตู้เจเมเลโอนานะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับทั้งเกลือแล้วก็บางคนเนี่ยเปิดทั้ง10 โลแล้วก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเจเมเลโอนาเนี่ยเต็มเซิร์ฟแล้วนะครับโดยเฉพาะในโหมด PVP นะครับไม่ว่าจะกดทีมไหนนะครับนอกจากทีมแดงล้วนเนี่ยก็จะเจอเจเมเลโอนาทุกทีมเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยกำลังระบาดเลยนะครับด้วยความเก่งของเขานะครับแล้วก็เป็นตัว limited ตัวที่ 3 แล้วนะครับที่มาในเซิร์ฟการีน่านี้นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับทีม PVP สายฟรีนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมาลอง test ให้ดูกันว่าสายฟรีอย่างเรานะครับจะมีแนวทางการจัดทีมยังไงนะครับที่จะไปปีนเกลียวเจอกับพลังสูงๆนะครับอย่าง 300,000 บวกนะครับพวกค่าพลังพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวตึงในเกมเลยซึ่งหน้าตาของทีมที่เราจะเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะฮิตนะครับที่เป็นทั้งทีมแดงล้วนหรือว่าทีมเขียวล้วนนะครับแล้วก็ทีมผสมนั่นเองโดยตัวละครที่จะเอามาจัดทีมในรอบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีการสลับไปสลับมานะครับขึ้นอยู่กับทีมที่เราจะเจอนะครับหรือว่า combo ที่เราต้องการจะแก้ทางฝั่งตรงข้ามนะครับโดยหน้าตาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับโดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเจเมเลโอนานะครับซึ่งจะเป็น key หลักเลยหรือว่าเป็นตัว main ของคลิปนี้นะครับแล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชาร์ลอตนะครับซึ่งชาร์ลอตเนี่ยก็ main พอๆกับเจเลยก็แทบจะมีกันทุกทีมเลยนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นริววิลเลียมแอสตาร่างปีศาจนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นวาเนซ่าร่างชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับซึ่ง 6 ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับหลายๆคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทางของสายฟรีแล้วกันซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสายฟรีนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าทีมที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูต่อไปนี้เนี่ยจะอ้างอิงจาก ID ของผมเท่านั้นนะครับก็อาจจะมีแนวทางที่โอเคกว่านี้นะครับแล้วทีมที่จะเอามาใช้เนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะชนะ 100% นะครับก็อาจจะมีสลับกันแพ้หรือว่าสลับกันชนะได้บ้างนะครับแต่ก็คือค่าพลังเนี่ยเขาจะสูงกว่าเราแน่นอนนะครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางสำหรับสายฟรีนะครับว่าถ้าเราลองไปสู้กับคนที่มีค่าพลังสูงกว่าหรือว่าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยเราจะสู้กับเขาได้ประมาณไหนนะครับหรือว่าถ้าเจอทีมประมาณนี้เนี่ยเราควรเอาทีมแนวไหนไปสู้นะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคไปสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายโดยการันตีผู้ใช้บริการนะครับที่มีมากกว่า 100,000 คนคลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID เท่านั้นนะครับแล้วยังคุ้มถึง 3 ต่อด้วยกันอย่างแรกนะครับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆอย่างที่2นะครับกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทอย่างที่3เนี่ยหากคุณนำโค้ดของผมนะครับไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกอย่าลืมนะครับเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Clever Pay โอเคเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมผสมนะครับซึ่งก็จะเป็นจูเลียสหรือว่าเป็นทีม basic เลยซึ่งค่าพลังเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 340,000 นะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะจูเลียสเนี่ย 82,000 เลยนะครับแล้วก็จะมีแอสตานะครับที่ค่าพลังเนี่ยเกือบแสนแล้วนะครับก็คือทางตัว support หรือว่า debuff ของเขาเนี่ยค่าพลังเนี่ยเขาเยอะกว่าของผมทุกตัวเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน 280,000 นะครับกับ 340,000 จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคถ้าสมมุติว่าเจอทีมจูเลียนะครับผมจะเล่นภาษาเลยแล้วกันก็คือเปิดไปก่อนเลยอาจจะเก็บได้ หลับไปละหนึ่งหูโนเอลเกือบนะ แต่จริงๆโนเอลของเขาก็ตึงเลยนะ โดนละ โดนละ โดนลด SP ด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็ต้อง stun ก่อน เพราะว่าเจเมเลโอน่าเนี่ยเขา SP ไม่ถึง8นะครับไม่มี mana skin อาจจะโดน stun ได้นะครับก็ต้องสกัดดาวรุ่งจูเลียสก่อน โอเคเปิด mana skin ไปนะครับ ยังไงดีปั่นไปก่อนดีกว่า ไปแล้วนะครับ2ตัว จูเลียสเหลืออีก1ชีวิตนะ ลืมบอกไปนะครับว่าวิลเลียมเนี่ยผมเปลี่ยนจากการ์ดประจำตัวของเขานะครับใส่เป็นการ์ดแซลลี่นะครับ ทีมนี้น่าจะไม่ยากนะเพราะว่าจูเลียสเนี่ยค่อนข้างเล่นลำบากอยู่นะครับถ้าเจอเจเมเลโอนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าประมาทไม่ได้นะครับแบล็กแอสตา ปั่นทีนี่อาจไส้แตกเลยนะครับ ระเบิดพลังมงไปทีโห ยังไม่เข้านะ แต่ติดต้นไม้ไงต้นไม้มีควันดำด้วย น่าจะโอเคละไปแอสตาเก็บปาด เอาชิบหายแล้วไม่ตายโอเคซ้ำ อีกที เขาน่าจะโดนเผาแล้วนะ ประสานไปอีกทีดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้ก็ขอบคุณคุณพิกเลตด้วยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยหรือว่าข้องใจกับเขาเนี่ยก็ add ไปซัดกันได้นะครับ โอเคมาที่ทีมที่2นะครับคราวนี้เนี่ยจะเป็นทีมเขียวล้วนกันบ้างนะครับโดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นริวเจนะครับแล้วก็จะมีชาร์ลอตเขียวแล้วก็วาเนซ่าชุดว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นทีมผสมนะครับผสานวิลเลียมนะครับกับเจเมเลโอนานะครับแล้วก็แบล็กแอสตาชาร์ลอตเขียวนะครับค่าพลังรวมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 310,000นะครับซึ่งเจกับแอสตาเนี่ยโอ้โห 90,000 up ทั้งคู่นะครับ ค่อนข้างตึงเลยนะทีมนี้ก็น่าจะเจอกันอยู่นะครับเป็นทีมปาร์ตี้ที่ค่อนข้างจะฮิตอยู่นะครับ มาดูกันทีมสีเขียวล้วนนะครับ เนี่ยโดนก่อนเลยประสาน ซึ่งทีมสีเขียวล้วนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ถ้าเจอทีมประสานเนี่ยเขาจะมี barrier ในการกันนะครับก็ทำให้ยืนได้นะครับถ้าไม่มีเนี่ย ประสานมารอบเดียวเนี่ยแตกเลย ไปล้าง buff ก่อนตรงนี้เนี่ยเราจะโดน passive นะครับเมเลโอนาพลังโจมตีสูงสุดนะ โยยุ เลือกไม่ได้เราก็สร้าง mana screen ไปก่อน ตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นน่ะค่อนข้างบางนะครับก็สังเกตดูดีๆแล้วกันว่า ตัวไหนเนี่ยโดนล้าง buff เยอะนะครับมันก็จะบางเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วาเนซ่าเนี่ยใบ้ไป ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าใบ้ติดตัวไหนนะครับถ้าติดตัวที่สำคัญเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลย เน้นดวงด้วยทีมนี้ แอสตาเปิด anti-magic นะครับเมื่อกี้ปาดเราไม่เข้านะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมี mana screen นะครับเราจะ stun ไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะผสานไปก่อน ซึ่งผสานเนี่ยก็ทำ damage ไปเลยเพราะว่าถ้า stun เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่า mana screen เนี่ยมันกันนะ สถานะผิดปกตินะครับ หลับไปละตอนนี้ตัวปัญหาไปแล้วนะครับแล้วก็วิลเลียมเนี่ยใกล้ละ ผม ulti ใส่เจ๊เลยแล้วกัน พุ่งโหหน้าสั่น น่าจะประมาณนี้ โหยังดิ้นอยู่ งั้นเจ๊วาเนซ่าจัดไป1เซิร์ฟ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้สำหรับทีมผสมนะครับที่มีแบ็กแอสตาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณชิฟูยุด้วยนะครับเจ้าของทีมนี้นะครับก็แนะนำนะครับถ้าเจอประสานวิลเลียมเนี่ยถ้าเราจัดทีมสีเขียวล้วนเนี่ยที่มีชาร์ลอตเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับในตรง barrier นะครับยังไงก็ลองไปเป็นแนวทางดูนะครับ โอเคคราวนี้เรามาเจอกับทีมแดงล้วนกันบ้างนะครับซึ่งผมก็จะใช้ทีมประสานวิลเลียมนั่นเองนะครับโดยเฉพาะทีมแดงล้วนนี้นะครับเขาค่อนข้างได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับโดยที่เขาจะมีอมตะ2ตัวนะครับก็คือชามี่แล้วก็แอสตานะครับแล้วก็มีอีก1ตัวนะครับที่เป็นราชินีแม่มดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับเป็นอีก1ตัวเลยนะครับที่รับมือค่อนข้างยากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับทีมนี้นะครับเขาค่าพลังไม่ถึง 300,000 นะครับแต่ให้สังเกตที่ทีมของเขาให้ดีนะครับโดยค่าพลังของแต่ละตัวเนี่ยบอกเลยนะครับโคตรเยอะโดยเฉพาะชามี่นะครับสาย Attacker แต่ค่าพลังเนี่ย 80,000 up นะครับนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ค่อนข้างเก่าแก่สำหรับเกมนี้เลยนะครับสำหรับทีมแดงล้วนนะครับก็คือ full team เลยแหละเซตนี้ยังใช้ได้ยาวๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจอทีมนี้แล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นแอสตา ซึ่งจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือความน่าปวดหัวของทีมนี้นะครับก็คือราชินีแม่มดนั่นเอง ยูโน่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ulti ไปก่อน สร้างความถึกให้กับทีมก่อนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะ combo anti-magic มานะครับแล้วเราอาจจะตายได้ เราก็เลยแบบ buff ให้แม่งถึกๆเยอะๆไปเลย แล้วก็กันในนี่ด้วยฟักทอง ดูดิ คือเลือดมันเด้งแรงมาก โดยวิธีแก้ทางของผมก็คือ ผมจะใช้แอสตานะครับในการตัด heal ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะปั่นกันใช่ไหมแต่ผมจะเลือกที่จะตีธรรมดาก่อนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอสตาเนี่ยเขามีอมตะด้วย เนี่ย มีอมตะแล้วก็มี buff ป้องกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย การเลือดเด้งก่อนอันดับแรก เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะประสานเลยคือถ้าเราเจอทีมแดงล้วนนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้รีบฆ่าราชินีแม่มดก่อนเลยนะครับหรือว่าถ้าแอสตาเนี่ยมันเข้า anti-magic แล้วเนี่ยเราควรจะเก็บมันตัวแรกเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราแตกนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมยัดไปก่อนเลยเพราะว่าเขาจะต้องมีอมตะก่อนหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยถ้าเรา buff แบบ ulti ของวิลเลียมแล้วก็ ulti ชาร์ลอตเนี่ยรวมกับมานาสกินเนี่ยจะทำให้ทีมของเราถึกมากนะครับเนี่ยกันแบบแอสตาได้เลยนะ ดูดิ แต่ตรงเนี้ยถ้าเขาปั่นเนี่ยไม่แน่อาจเราอาจจะตายก็ได้นะ โอเคตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีอมตะแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บ ตัวปัญหาก่อนซึบโอ้โห ไม่ตายโคตรถึก อ้าวชิบหายแล้วเจ๊ยืนเต้นอยู่อีก buff แอสตาแล้วกัน โอเค จัดไป แอสตา หายไปซะ หูย อ้าวอย่างนี้งานเข้าดิ ปั่นเลย เรียบร้อย อ่ะเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับแอสตาเอาไว้เจอกับทีมแดง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เขามี damage นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการบล็อก heal ได้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทีมของคุณแองเจโลด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมแดงนะครับที่ค่อนข้างตึงเลยนะครับ โอเคทีมต่อมานะครับก็จะเป็นทีมผสมนะครับที่มีราชินีแม่มด ทีมนี้เนี่ยก็น่าจะเจอกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะเมื่อกี้เนี่ยเราเจอทีมแดงไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างปวดหัวเลยนะกับการเด้งเลือดของเขานะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับก็จะมีการใส่ริวเข้ามานะครับมา ulti ไปก่อนเลย เสร็จตรงนี้เนี่ยผมจะล้าง buff ตรงนี้ก็วัดดวงนะครับถ้าล้างไม่ออกเนี่ยซวย โอเค ล้างออกนะครับราชินีแม่มด เราต้องเก็บเขาก่อนนะ เนี่ยดูดิ ทีมนี้บอกเลยโคตรตึง โอเคเดี๋ยวเราสร้างมานาสกินก่อน กันเหนียวไว้ก่อน อ่ะตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวบล็อกคิวก่อนเลย อ่ะเลือดไม่เด้ง จบตัวอื่นช่างมัน ยังไงต้องเก็บราชินีแม่มดก่อนนะครับ อ่ะตรงนี้เหมือนเดิมเพราะว่าเขามีมานาสกินเนี่ยเราจะประสานไปเลย เนี่ยตรงนี้มันการสถานะผิดปกตินะครับแล้วการ stun เนี่ยก็คือสถานะผิดปกตินะไม่ใช่ debuff นะครับอันนี้ก็ บอกไปอีกรอบนึงเผื่อใครที่ยังสับสนอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยราชินีแม่มดใกล้ด้องละ แต่ตัวนี้บอกเลยนะว่าถึกมากแล้วราชินีแม่มดเนี่ยโคตรป่วน โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมรักษา SP ไว้ก่อนดีกว่า ถ้ายังไม่จำเป็นนะครับไม่แนะนำให้อันตินะ เพราะว่าเจเขาจะบางลงนะครับโดยเฉพาะเจของผมเนี่ยจะเป็นสาย MATK ล้วนนะครับ ไม่มีใส่ของเดฟเลยนะ อ่ะ พอถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โหดูดิเผากันแบบ โอ้โหยังไม่ตายอีก นี่ถ้าไอ้บล็อกคิวหมดนี่งานงอกเลยนะ น่าจะไม่รอดแล้วแหละโอเค หมดละตัวปัญหา แต่ฝั่งเราก็บาดเจ็บไม่น้อยนะ อ่ะตรงนี้ผมว่าจะมานาสกินก่อน อีกทีนึง เล่นฝากเล่นฝาก โจมตีหมู่ ไปละริว โอเคถ้าสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมจะประสานเอาบาเลียก่อนนะครับก็ save แอสตาไว้ก่อนนะครับ ยื้อ turn ไปก่อน คือตอนนี้เนี่ยไม่มีราชินีแม่มดแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผม ulti ยัดแอสตาไปเลย โอ้ยโดนก่อนว่ะ อันนี้อันตรายแล้วนะโหเกือบตายเจ๊มาก่อนตาย ไปยังหูยอ้าวเรียบร้อยโดนเผานะครับ ปั่นไป อ้าว เหลือคนเดียวแล้วนะน้อง มาดิดวลอย่างเงี้ยไม่กลัวเลย 1-1อย่างเงี้ย แอสตาได้เปรียบนะครับ โอเค โอ้โหแต่โดนเผาแรงว่ะ อ่ะน่าจะรู้ผลแล้ว เรียบร้อยนะครับ โอ้โหทีมนี้บอกเลยตึงจัดราชินีแม่มด อ่ะขอบคุณทีมคุณดอมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังกันหน่อย อ่ะเขาจะอยู่ที่ 300,000 นะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะอยู่ที่ 280,000 นะครับก็ค่อนข้างรับมือยากเลยนะครับโดยจำเป็นจะต้องเอาแอสตาเข้ามานะครับเพื่อตัดฮิลของราชินีแม่มดนะครับไม่งั้นเนี่ยเลือดเด้งแบบโอ้โหเด้งเหมือนแบบมันเริ่มใหม่อ่ะแล้วบวกกับเราไม่มีตัวฮิลด้วยอันนี้เราเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาตัวที่เอามาตัดฮิลนะครับซึ่งตัวที่ทำได้เนี่ยก็จะเป็นแลงกิส ซึ่งแลงกิสเนี่ยก็ถือว่าตัดฮิลได้เหมือนกันนะครับ ulti ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการลดการฟื้นฟูแล้วก็บล็อกการฮิลด้วยนะครับ2 turn เลยก็เอามาแก้ทางแม่มดได้ดีนะครับแล้วก็ยังเป็นทีมเขียวด้วยถ้าใครจะเล่นทีมเขียวล้วนเนี่ยแลงกิสก็เอามาใช้ได้นะครับ โอเคคราวนี้เรามาเจอกับทีมเขียวล้วนกันบ้างนะครับบอกเลยนะครับว่าทีมนี้โหดจัดเลยนะครับโดยเฉพาะยามีนะครับค่าพลัง 75,000 นะครับแทงทีเดียวนี่ไส้ไหลเลยนะครับบอกเลยบวกกับเจเมเลโอน่าด้วยนะครับเกือบ 90,000 เลยนะครับค่อนข้างตึงเลยแล้วก็พลังโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 300,000 นะครับก็เจอกับพลัง 280,000 เกือบ 290,000 นะครับโดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมประสานวิลเลียมนะครับแล้วก็มีชาร์ลอตแล้วก็แบล็กแอสตานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โดยทีมนี้คือโฟกัสไปเลยนะครับว่าคือต้องเล่นยามีก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยยามีแทงไส้แตกแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยววิลเลียมเนี่ยเดี๋ยว ulti ไปก่อนเลยนะครับ สร้างความแข็งแกร่งก่อน ยามิ คือทำยังไงก็ได้นะครับให้ตี้เนี้ยยามิตายไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวดู buff เขาก่อนนะ อันนี้เขาไม่มีการสถานะผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราจะ stun เขาก่อนเลย อันตรายอันตราย ต้องหยุดไว้ก่อน โหมีริวล้าง buff ด้วย โอ้โหแดงเถือก อุ้ยเอาดิเอาดิมีสวนโอ้โห เลือดลดหวบ มานาสกินก่อน จะได้หนังเหนียวกันหน่อย จะหลับกันหมดแล้วเนี่ย ปั่นไปก่อน โอเค ชาร์ลอตใกล้ตายแล้วนะ ผมว่าดึงชาร์ลอตมาใช้ skill สักทีก่อนตายดีกว่า อ่ะเสร็จแล้วก็ buff ให้วิลเลียม ดีไหม buff ให้วิลเลียมดีกว่า น่าจะเฟี้ยวสุดละ ไปลาก่อนชาร์ลอต โหยดูดิ โอเคไม่ติดสตัน มีมานาสกินด้วย ดีโดนแทงด้วยไม่เข้าแทงไม่เข้าโอ้โห ประสานมาทีนี่คือแบบใจหายแวบเลย มาขอเอาคืนสักหน่อยวะ ยามิ ตากูบ้างละติดไฟ3 stack ด้วย มา เอาหน้าสั่นเรียบร้อยโอ้โหแต่ เจ๊ก็จะล่วงเหมือนกันนะ โอ้โหตึงเหมือนกันนะทีมเนี้ย อ่ะ ฟันตัวอื่นก่อนเดี๋ยวฟันเจ๊ติดเผาไหม้อีก เอาละ ตอนนี้3 รุม 1หรือ1 รุม 3โอ้โห มันแรงตรงเผาเนี่ยแหละ ปั่นไปก่อนแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้ โอ้ยเทิร์นต่อไปนี่น่าจะเปิดบังไคแล้วนะ อ้าว เกมพลิก เรียบร้อย อ่ะ น่าจะรู้เรื่องถ้าไม่โดนเผาตายหาก่อนนะ <laughs> โอเค ปัน แตก เรียบร้อย โอ้โหตึงจัดอะบอกเลยทีมนี้ อ่ะขอบคุณทีมคุณดาบผามิติด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สุ่มยามีไปนะครับก็เอาทีมนี้ไปเป็นแนวทางได้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ตึงทีมหนึ่งเลยนะครับหรือว่าใครอยากลองข้องใจกับทีมนี้นะครับก็แอดคุณดาบผามิติไปได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการจัดทีมปีนเกลียวนะครับระดับ 300,000 บวกนะครับก็มีทีมแดงนะครับทีมเดียวที่ไม่ถึงนะครับแต่ค่าพลังของเขาเนี่ยก็ถือว่าโหดเลยนะครับเพราะว่าค่าพลังของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ไปอยู่ใน Attacker นะครับซึ่งมันก็จะเป็นพวกค่าพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับมันก็จะน้อยแต่คือดันไปถึง 80,000 กว่าเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับซึ่งหลักๆตัวที่เป็นปัญหานะครับสำหรับทีมเจเมเลโอน่านะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าราชินีแม่มดเนี่ยอันดับ1เลยนะครับเป็นตัวฮิลที่แบบโคตรปวดเลยนะครับคือถ้าเราไม่หาตัวไปแก้ทางอย่าง Black Asta นะครับหรือว่าแรงกิสหรือว่าจะเป็นยูโน่ชุดว่ายน้ำเนี่ยที่เขาสามารถล้างอมตะได้เนี่ยก็ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับที่จะรับมือกับทีมสีแดงล้วนนะครับที่มีทั้งอมตะนะครับแล้วก็มีทั้งฮิลด้วยก็คือแบบโอ้โหรับมือยากจริงหรือไม่ว่าจะเป็นทีมผสมนะครับที่มีเจเมเลโอน่าแล้วก็มี Black Asta คู่กับราชินีแม่มดนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งทีมเลยที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะบางทีมนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนหรือปรับแก้ทีมหลายรอบมากเลยนะครับกว่าจะ ได้ทีมที่ลงตัวนะครับแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนที่ดูกันนะครับซึ่งก็เน้นย้ำอีกรอบนะครับว่าทีมพวกนี้นะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับใช้ไปในแต่ละคนนะครับหรือว่าไอเทมที่เราใส่นะครับแล้วก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะชนะ 100% นะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยว่าเราติด buff เท่าไหร่หรือว่าเรา stun ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าหรือว่าเราโดน debuff อะไรบ้างนะครับก็อาจจะมีการสลับกันแพ้สลับกันชนะกันไปนะครับก็ลองเอามาเป็นแนวทางให้ดูนะครับว่าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราสามารถสู้กับพวกพลังระดับ 300,000 ขึ้นไปได้ประมาณไหนนะครับหรือว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับยังไงก็เอาไปเป็นแนวทางดูกันได้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ